สระบุรีเมืองที่ใกล้กรุงเทพที่มีทั้งคาเฟ่เปิดใหม่สวยๆ มีขนมโฮมเมดที่ได้รางวัล User Choice 2023 ด้วยนะครับ และพาไปคาเฟ่สไตล์ยุโรปสุดหรูที่มีทั้งเครื่องดื่มดีๆ และอาหารหลากหลายให้ได้ทานกัน กับไฮไลท์สำหรับคลิปนี้นะครับ พาไปที่พักเปิดใหม่สไตล์ฟาร์มบ้านไร่เมืองนอก ที่มีบรรดาสัตว์ต่างๆ ให้ได้เล่นกันด้วยนะครับ สุดท้ายไปฟินกับคาเฟ่สไตล์โคโลเซียมที่มีมุมถ่ายรูปโคตรเยอะ ไปฟินกับเรา rinfapafin กันเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
rinfapafin
ก็วันนี้เปิดคลิปมาใหม่นะครับ ซึ่งเราจะพาไปเที่ยวกันที่สระบุรีนะฮะ แน่นอนในทริปของเราก็จะมีทั้งคาเฟ่แล้วก็ที่พักที่เปิดใหม่นะครับ ซึ่งคาเฟ่ที่แรกที่เรามาเนี่ยชื่อว่าคลูฟนะครับ ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่านะฮะ แต่เป็นคาเฟ่ที่อยู่ในปั๊มน้ำมัน เชลนะครับ ข้างในจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็เราจะไปทานอะไรกันบ้างนะครับ เป็นที่แรกของวันนี้นะฮะ ก่อนที่จะไปอีกที่หนึ่งเราก็ไปเช็คอินที่พักนะครับ วันนี้เรามารีวิวกันด้วยกล้องตัวใหม่เลยนะครับ เป็น Osmo Pocket 3 นั่นเองนะฮะ เดี๋ยวไปดูกันว่าภาพและเสียงของ เจ้ากล้องตัวนี้จะเป็นยังไงนะครับ โอเค ไป คาเฟ่ที่แรกของวันนี้ชื่อว่ากูเฟ่นะครับ เป็นคาเฟ่ที่ตั้งอยู่ถนนบายพาสสระบุรีทางไปลพบุรีนะฮะ อยู่ในปั๊มเชลเลย เปิดให้บริการตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็นเลยนะครับ ส่วนเสาร์อาทิตย์ก็เปิด 9 โมงเช้าถึง 1 ทุ่มนะฮะ ที่นี่เป็นคาเฟ่ที่มีขนมแบบโฮมเมดนะครับ ที่ได้รับรางวัล User Choice 2023 ด้วยนะฮะ ขนมที่นี่ก็มีค่อนข้างหลากหลายนะครับ แล้วก็มีทั้งเค้กทั้งครัวซองนะฮะ ส่วนที่นั่งเองก็มีที่นั่งทั้งภายในแล้วก็ภายนอกนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะนั่งกันภายในนะฮะ ช่วงนี้เป็นธีมคริสต์มาสด้วยครับ มีกวางที่ขยับหัวไปมาด้วยนะครับ เดี๋ยวไปทานขนมกันก่อนนะฮะ เราก็จะพาไปชมบรรยากาศของที่นี่กันนะครับ ตรงนี้เป็นส่วนชั้นลอยของเขานะครับ ก็มีที่นั่งอยู่พอสมควรนะฮะนิดหน่อยนะครับ แล้วก็เป็นส่วนตัวดีด้วยนะครับ มองไปเห็นบรรยากาศข้างล่างกันได้เลย ด้านนี้เป็นส่วนที่ติดกับฝั่งเชลนะครับ ก็มีชื่อของกูเฟ่ด้วยนะฮะ ชมภาพของที่นี่กันแล้วเดี๋ยวพาไปคาเฟ่ต่อไปนะครับ
เราก็มาที่คาเฟ่อีกที่หนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคาเฟ่ The Given ก็สไตล์การตกแต่งจะเป็นแบบโซนยุโรปหน่อย ก็จะคล้ายๆพวกเขาใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ลองมาดูนะคะ เรายังได้กลิ่นอายของคริสต์มาสกับปีใหม่อยู่ ก็ไปดูอาหารและเครื่องดื่มข้างในนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงบ้าง
ข้างในมีอาหารด้วยใช่ไหม
ใช่ ไปค่ะ
มาถึงคาเฟ่ที่ 2 ของวันนี้นะครับ ชื่อว่าคาเฟ่ Given Coffee and Bistro นะฮะ ตั้งอยู่แถวถนนเทศบาล 4 นะครับ ซอย 21 เปิดให้บริการตั้งแต่เวลา 10 โมงจนถึง 4 ทุ่มนะครับ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ปิดเที่ยงคืนนะฮะ แล้วก็ปิดทุกวันอังคารนะครับ เป็นคาเฟ่ที่ตกแต่งสไตล์แบบยุโรปเลยทีเดียวนะฮะ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันเลยนะครับ น่ารักปะอันนี้ที่เราสั่งมาเป็น butterfly peach นะครับ ก็จะมีเป็นอัญชันมีพีชแล้วก็มีกาแฟด้วย
ส่วนอันนี้ Given Berry นะคะ เป็น mixed berry โซดา หน้าตาดีเชียว
หน้าตาดี
ลองดูว่ารสชาติเป็นยังไง
สดชื่นนะ
สดชื่นออกหวานหน่อยค่ะ ก็
เปรี้ยวไหม
อมเปรี้ยวอมเปรี้ยว
โอเค ก็มาอยู่ตรงกิฟเว่นนะครับ เรามาทานทั้งเครื่องดื่ม แล้วก็มาทานทั้งอาหารด้วยนะฮะเดี๋ยวหลังจากนี้ก็รออาหารมากินกันเสร็จแล้วเราก็จะไปเข้าที่พักนะครับ ซึ่งที่พักเนี่ยก็เป็นที่พักเปิดใหม่ 3 เดือนเท่านั้น เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะไปพักที่ไหนนะครับอาหารจานแรกเป็นปลากระพงทอดน้ำปลานะครับ จานที่ 2 ก็เป็นต้มยำทะเลนั่นเอง ส่วนที่ 3 ก็จะเป็นกุ้งแม่น้ำทอดกระเทียมนะครับ ตบท้ายด้วยปูนิ่มทอดกระเทียมนะครับ เดี๋ยวไปชมภาพบรรยากาศของที่นี่กันเลยจาก Given Cafe นะครับ เดินทางมาอีกประมาณ 35 กิโลเมตรนะฮะ หรือว่าครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็จะมาถึงที่พักของเรานะฮะ ในค่ำคืนนี้ก็คือ The Treat Farm Hotel นั่นเอง ทางเข้า The Treat Farm Hotel นะครับ The Treat Farm Hotel นะครับ เป็นที่พักที่เพิ่งเปิดมาเพียงแค่ 4 เดือนนะฮะ เป็นสไตล์ feel แบบบ้านไร่ยุโรปนะครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศของล็อบบี้กันก่อนนะครับ
มี afternoon tea ให้เรานะคะ เราก็ต้องกินทั้งทางที่กินมาสองคาเฟ่แล้ว
<laughs> จัดไปอย่าให้เสีย
จัดไปค่ะ เราต้องเก็บให้ครบ ก็ถึงที่พักที่นี่แล้วนะคะ The Treat Farm นะคะ ก็เป็นที่พักใหม่อยู่ท่ามกลางในเนินเขา แล้วก็น่าจะอากาศเย็นน่ะตอนเย็นๆหรือเช้ามืดเนาะ ก็มีเซต afternoon tea ให้เราด้วย มี welcome drink เป็นอัญชันมะนาวนะคะ เขาทำมาน่ารักเชียว
Okay.
บรรยากาศที่นี่เป็นไงดี
ดี อัญชันมะนาวอร่อย แล้วก็ตรงนี้เป็นล็อบบี้ที่เช็คอินก็สไตล์ country ฟาร์มฟาร์มหน่อย สวยงามจัดน่ารักเลยค่ะ
น้ำดอกอัญชันรสชาติสดชื่น อันนี้
ชาเออร์เกรย์
ชาเออร์เกรย์นะครับ หอมเชียว
หอม
หลังจากดื่ม afternoon tea กันแล้วเดี๋ยวเราพาไป room tour กันนะครับ กำลังนั่งไปที่ห้องแล้วนะครับ ห้องเบอร์ 8
เนี่ยอยู่ตรงนี้ค่ะ
ที่
สวย
ให้ดูบรรยากาศ
เราจะไม่ร่วงจากรถกันใช่ไหม
นี่นะครับ เป็นแบบ2ห้องมีสระว่ายน้ำตรงกลางด้วย
ว้าว
นั่งชิลๆได้เลย นี่ของเราก็จะเป็นแบบ2โบกี้นะครับ ที่พักของเราราคา 12,400 บาทต่อ 4 คนนะครับ ต่อคืนนะฮะ เป็นราคาที่รวมอาหารเช้าแล้วก็ afternoon tea เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวไปชม room tour กัน
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราก็มาพักกันที่บ้านไร่ริมเขา <laughs> หรือจะเป็นแบบฟาร์มอะนะคะ เหมือนสไตล์อังกฤษ ก็อันนี้เป็นที่พักเรานะคะ จะเป็นเหมือนโบกี้รถไฟ ขึ้นมาก็จะแบบเจอเป็น ยก step ออกมาเป็นที่นอนน่ารักเชียว ขาจะเลยไหมเนี่ย <laughs> ก็อุ้ยมีทีวีด้วย
ทีวีด้วย ปลายเตียงไปเตียง
แล้วก็หน้าต่างก็สามารถเปิดชมวิวได้นะคะ ตอนเย็นตอนเช้า ส่วนต่อมาก็จะมีมุมรับแขก เป็นโซฟารับแขกนะคะ แล้วก็ ตรงนี้ก็เป็นเหมือนมินิบาร์ กาต้มน้ำน่ารักมากเลยอะฮาฟาเล่ แล้วก็มีตู้เย็น นี่ ตู้เย็นนี่มินิบาร์ฟรีนะคะ มีโค้ก มีชูเวฟ มีน้ำเปล่าให้ แล้วก็พวกขนมชากาแฟ มีคุกกี้ให้เราด้วย มุมนี้ก็จะไว้เก็บเสื้อผ้า แล้วก็นี่ห้องน้ำเรา ดูเหมือนเล็กๆ แต่ว่ามีครบครันนะคะ <laughs> ดูเล็กๆ แต่ครบครันค่ะ มีเป็นตู้ shower ด้วย นะคะ เปิดไฟซะหน่อย นี่ ห้องน้ำดู น่ารักเชียว ดูสวิตช์ไฟเขาสิ ไม่เหมือนใครเลย ตรงนี้ก็จะมีโต๊ะนั่งแบบดูวิว เช้าๆเย็นๆ น่ารักน่ารักนั่งดื่มอะไรกันได้นะคะ อันนี้เราจองมาแบบ เป็นสองหลังนะคะ ที่เป็น เพื่อนๆที่มาด้วยกันก็สามารถ จอยกันอยู่ในบริเวณเดียวกันได้ เดี๋ยวเรามาดูหลังที่สองนะคะ เปิดมาปุ๊บ <laughs> เจอที่นอนเลย แต่จริงๆแล้วว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นโซฟาเบด ซึ่งเราขอให้เขาทำเป็นเหมือนเตียงเสริมก็เลย เปิดออกมาเป็นเตียงเสริม แล้วจริงๆก็คือมีที่นอนสองชั้น อันนี้เหมาะกับเป็นครอบครัวมีเด็กเล็กๆนะคะ มากันหลายคนเหมือนบ้านล็อกวูด ด้านนี้เป็นห้องน้ำ ห้องน้ำก็จะเหมือนกันนะคะ
ตรงนี้ใต้โบกี้ที่พักนะครับ แล้วก็มีโต๊ะนั่งทานอาหารกันด้านนอกด้วยนะครับ พร้อมชมธรรมชาติของที่นี่กันเลย ช่วง5โมงเย็นนะครับ เราก็กลับมาที่อาคารล็อบบี้อีกครั้งเพื่อให้อาหารแพะแล้วก็อุ้มแพะเล่นกันนะครับ แล้วหลังจากนี้เราก็จะไปทานอาหารด้านนอกกัน ไปชมแพะแล้วก็บรรยากาศของที่นี่กันนะครับ
หงายเหรอหรือคว่ำ
ใช่อุ้มให้เขานอนอยู่แบบนี้
ลองอุ้มให้ดูหน่อย
ช้อนใต้ท้องอ่ะ
<laughs> น้องฮานี่โอ้กินใหญ่เลยกินใหญ่เลย
ลาเข้านอนกันด้วยบรรยากาศของล็อบบี้ตอนกลางคืนให้ดูกันอีกทีนะครับ อรุณสวัสดิ์เช้าวันที่ 2 ที่สระว่ายน้ำหน้าห้องกันเลยนะครับ เดี๋ยวไปทานอาหารเช้ากันนะครับ อาหารเช้านี่เขามีรวมให้ด้วยนะฮะ ซึ่งมีทั้งข้าวต้มและก็ American breakfast นะครับ กินกันแบบอิ่มๆเลย บริการอาหารเช้าตั้งแต่ 7 โมงจนถึง 10 โมงนะครับโหเด็ก 2 ตัวอุ้มได้ อันนี้เราแพะนะครับ นี่นอนอยู่ข้างในเต็มเลย 5 ตัว หลังจากนี้จะเช็คเอาท์นะครับ แล้วก็ไปคาเฟ่ต่อไปนะครับ ชมภาพบรรยากาศของที่นี่ทั้งหมดเลย
โอเคค่ะ นี้เราก็มาถึงคาเฟ่ วันที่2ของทริปนะคะ ก่อนกลับกรุงเทพเราก็แวะกันซะหน่อย ชื่อคาเฟ่ลอร่า คาเฟ่ลอร่าก็จะตกแต่งเป็นสไตล์เหมือนโคลอสเซียมของอิตาลีนะคะ ตกแต่งดูเก๋ไก๋ไม่เบานะคะ แล้วก็มีจุดให้ถ่ายรูปเยอะแยะเลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะคะ
Okay.
cafelaura ตั้งอยู่แถวหินกองกมที่ 97 นะครับ เปิดให้บริการทุกวันนะฮะตั้งแต่เวลา 9 โมงครึ่งจนถึง 2 ทุ่มครึ่งนะครับเสาร์อาทิตย์ปิดเลท 1 ชั่วโมงนะฮะที่นี่ก็เป็นจุดที่เรียกว่าชมพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าสุดโรแมนติกเลยนะครับ ที่นี่เขาตกแต่งแบบโคลอสเซียมนะครับเหมือนยกโคลอสเซียมของอิตาลีมาไว้ที่นี่เลยนะฮะแล้วก็มีที่นั่งทั้งใน indoor แล้วก็ outdoor นะครับมุมถ่ายรูปเพียบนะฮะ อาคารที่เห็นนี่เป็นอาคารด้านหน้านะครับ ส่วนด้านหลังก็ยังมีพื้นที่ให้ถ่ายรูปอีกไม่ว่าจะเป็น glass house บ้านฮอบบิทเรือเป็ด หรือแม้แต่บันไดสวรรค์นะครับ ก็มีมุมให้ถ่ายรูปเพียบเลยครับ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศของที่นี่กันนะฮะว่าบรรยากาศของที่นี่โดยรวมเป็นยังไง เห็นว่ามีดนตรีด้วยนะฮะดนตรีนี่มีเริ่มตั้งแต่บ่ายโมงจนถึง4โมงนะครับ เป็นดนตรีแบบแจ๊สนะครับ ก็เป่าแซกโซโฟนกัน ตลอดนะครับ ก็ดีมากๆเลยนะฮะแล้วก็ที่นี่มีอาหารมีเครื่องดื่ม แล้วก็มีขนมให้เลือกรับประทานได้ตลอดทั้งวันเลยครับ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศของที่นี่กันเลยครับ สั่งเครื่องดื่มอเมริกาโน่น้ำส้มมานะครับ อาหารก็เป็นทะเลผัดพริกเกลือ แล้วก็พิซซ่าหน้าผักโขมกับเห็ดนะฮะ มีต้มยำรวมมิตรน้ำใสด้วยนะครับ หลังจากที่กินอาหารกันเสร็จแล้วเราก็เดินมาที่ Glass House ด้านหลังนะครับ อันนี้เป็นภายในของเขานะฮะ ตกแต่งได้สวยงามมากนะครับ ก็เรียกได้ว่าเขาบรรจงตกแต่งแต่ละจุดให้สามารถที่จะถ่ายรูปได้ทุกมุมเลยนะครับ นี่เป็นด้านหลังของ Glass House นะฮะ ก็จะมีเป็นน้ำ นะฮะที่มีเรือเป็ด นะฮะสามารถที่จะถีบได้เลยนะครับตรงนี้ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบ้านฮอบบิทนะฮะ ก็เป็นมุมถ่ายรูปอีกมุมหนึ่งยอดฮิตเลยนะครับ สวยงามจริงๆนะฮะที่นี่ ตรงนี้ตึกหลังสุดท้ายเป็นที่เอกเขนกได้เลยนะครับ มีบันไดวนขึ้นข้างบนด้วยนะฮะ พาไปชมบรรยากาศของภายใน อาคารโคลิเซียมอีกทีหนึ่งนะครับ ดูซิว่าอีกด้านหนึ่งเป็นยังไงนะฮะ แล้วก็จะมีภาพถ่ายให้ดูด้วยหลังจากจบคลิปนะครับ เดี๋ยวไปชมภาพบรรยากาศกันเลย
ทริปนี้นะคะจบลงแล้วก็เป็นทริปสั้นๆนะคะ2วัน1คืนที่หลังจาก ปีใหม่เนาะเราก็เป็นทริปนี้ทริปแรกของปี
ปีใหม่
2567
อา
ก็มาที่สระบุรี
ครับ
ค่ะมาที่สระบุรีเรา ตอนมานี้เราแวะคาเฟ่อะไรนะ
มาที่คาเฟ Qoofe ก่อนนะครับ ซึ่งอยู่ตรงปั๊มน้ำมันเชลเลยนะ ก็เป็นคาเฟสไตล์แบบมินิมอลนะ สวยงามดีนะครับ แล้วก็มีของกินที่เขาทำเองด้วยนะครับ
อือฮึ
ดีมากเลย
อือฮึต่อมาก็
แล้วก็ ไปที่ Given ไปกินอาหารเที่ยงกันนะ
Given ใช
แล้วก็
่
บรรยากาศดีมาก
ก็สไตล์ยุโรปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะข้างนอกและข้างในก็ยังเป็นธีมกลิ่นอายของคริสต์มาสปีใหม่อยู่ก็เป็นสีขาวน่ารักๆตัดกับสีแดงแล้วเราก็เข้าไปเช็คอินที่
คริสต์มาส ไฮไลท์ของเราเมื่อวาน
Treat The Treat Farm เนาะ
The Treat Farm Hotel ซึ่งของเขานี่ก็เพิ่งจะเปิดมาประมาณ 4 เดือนเท่านั้นเองนะครับ
Wow. เป็นสไตล์โรงนาของแบบต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยก็มี
ตามชื่อเลยฟาร์ม
ใช่ ที่พักเราก็จะเป็นแบบโบกี้รถไฟ ข้างในนั้นมีฟาร์มหมูฟาร์ม
ไก่ฟาร์มแพะ ออกมาให้อุ้มหลังจากนั้นก็เช้ามาเราเช็คเอาท์เราก็
มาแวะที่สุดท้ายก่อนที่จะกลับกรุงเทพ
ใช่ ที่นี่คือ
คือ
คาเฟ่ลอร่านั่นเอง <chuckles>
รอร่า ก็จะเห็นว่าสไตล์เขาแบบก็แปลกใหม่นะคะ เป็นสไตล์โคลอสเซียมเหมือนอิตาลีเลยนะคะ
อืม มุมถ่ายรูปเยอะมาก
ใช
นะครั่บ แล้วก็อาหารมีเครื่องดื่มมีขนมมี
ใช่
ก็ถือว่าเป็นที่สุดท้ายที่จบทริปกันแบบสวยๆเลย
โอเค
ครับ
ก็หลังจากนี้ก็อย่าลืมติดตามเรานะคะ
ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วย
รินฟาพาฟินนะคะ
ครับ โอเค เจอกันคลิปหน้า
บาย
ขอบคุณที่ชมกันมาถึงตรงนี้นะครับ ไปชมภาพสวยๆของที่นี่กัน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย